สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับค่ะ เข้าสู่ในช่วงของไพ่เล่าเรื่องนะคะ EP นี้นะคะจะเป็น EP ลำดับที่ 204 นะคะ 204 นะคะ เดี๋ยวมาดูเรื่องราวของไพ่เล่าเรื่องในวันนี้นะคะ พลังงานเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ที่รู้สึกเหนื่อยล้านะคะ วันนี้วันหยุดเนาะพักผ่อนนะคะ พักผ่อนออกไปหาอะไรกินอร่อยๆ แล้วกลับมาฟังคอนเทนต์ดูดวง <laughs> นะคะ ดูกันพลังงานไพ่สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ The Fool นะคะ ล้านลามากเลยมนุษย์อินดี้ทั้งหลายโอ้ห้าไม้เท้า หกเหรียญ นะคะ พลังงานของ The World The Sun นะคะ เก้าไม้เท้า เก้าดาบ The Star The Empress นะคะ ราชินีถือไม้เท้า เป็นพลังงานของความรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะทุกคน ชีวิตคุณนี่ไม่ธรรมดาเลยนะดีก็ดีสุดยอด ลงก็ลงสุดขั้วนะคะ ชีวิตตอนนี้ปั่นป่วนมากเลย นะคะแก้ไขปัญหารายวันเลยนะคะไม่นิ่งเลยปัญหาเข้ามาเยอะ นะคะวุ่นวายมีคนก่อกวนคอยทำลายชีวิตของคุณอยู่ห้าไม้เท้า มีคนคอยกลั่นแกล้งคอยก่อกวนคอยขัดขวาง ไม่ให้ชีวิตของคุณราบรื่นไม่ให้คุณมีความสุข เพราะรากฐานเดิมของคุณเต็มไปด้วยความสุขมากๆมีชื่อเสียงประสบความสำเร็จนะคะมีหน้าที่การงานที่ดีมีความพร้อมในเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง อยากเที่ยวได้เที่ยวอยากเดินทางได้ไปนะคะแต่ณตอนนี้เป็นเช่นไร ไม่ดีไม่ดีแต่ก็ไม่ถึงขั้นแย่นะคะคุณก็ยังเอาตัวรอดของคุณได้สบายๆแต่มันไม่ได้ว้าวเหมือนในอดีตที่ผ่านมา คุณ ช่วงเวลานี้ครูอ้อมองว่าพวกคุณ ยอดเยี่ยมมากในเรื่องของความคิดทัศนคติเพราะ คุณวางตัวได้สูงส่งมากๆนะคะ ต่อให้คุณโดนก่อกวนแค่ไหนคุณไม่ลดตัวเอง ลงไปด่าทอกับคนพวกนั้น คุณนั่งอยู่บนบัลลังก์ของคุณอย่างสง่างามแล้วก็ มองการไกลไปข้างหน้าว่าเราควรทำอย่างไรเพื่อให้ชีวิตของเราดีขึ้นหรือเราควรทำอะไรเพื่อที่จะเป็นสิ่งที่ชูจิตวิญญาณของเรายกจิตวิญญาณของเราให้สูงขึ้น ตอนนี้พลังงานของคุณเป็นแบบนี้ นะคะเหมือนคุณปล่อยอะค่ะใครอยากกวนก็กวนไปใครอยากปั่นชีวิตคุณก็ปั่นไปถ้าไหวก็ทำไปเลยแต่ในลักษณะของคุณคือปล่อยวาง ปล่อยชิล แล้วเชื่อมั่นว่าคนอย่างเราตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ฉันรอดทุกสถานการณ์ใช่ไหมนะคะจากคนที่ นอยเก่งวิตกกังวลง่ายนะคะวิตกกังวลง่ายสุดๆเลยนะคะ แบบเครียดวันต่อวันอะนะเครียดง่ายตอนนี้เหรอใครทำอะไรคุณไม่ได้เลยไม่มีผลนะคุณปล่อยมากเลย นะคะแล้วแต่อะไรเงี้ยนะคะ เหมือนคุณใจเย็นขึ้น นะคะมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นหนักแน่นมากขึ้น มันก็เลยส่งผลทำให้คุณเป็นพลังงานที่แบบจิตวิญญาณที่สูงส่งขึ้นไปอีกนะคะ คุณสอบผ่านแล้วนะคะจักรวาลบอกว่าคุณสอบผ่านกับวิชานี้แล้วนะคะบททดสอบอันนี้ นะคะ คุณกำลังจะได้รับการปลดปล่อย จากการที่คุณต่อสู้นะคะต่อสู้กับคนพาลต่อสู้ภายใต้เหตุการณ์ของความวุ่นวาย คือเหมือนเขาอาจจะลองใจคุณก็ได้ผ่านเหตุการณ์ที่ไม่ดีลองใจคุณดูทดสอบดูใจคุณดูว่า คุณโดนทำร้ายแบบนี้คุณจะสาปแช่งคนอื่นไหม คุณจะลดตัวลงไปเกือกกลัวจะไป ทำอะไรจะมีอาวุธไปทำร้ายใครไหม คุณจะปฏิบัติตัวอย่างไร ในภาวะวิกฤตเช่นนี้ นะคะในนี้ไพ่ก็บอกว่า คุณมาถูกทางมากเพราะคุณฉลาดในการวางตัวนะคะเพราะฉะนั้น ไม่มีใครทำอะไรคุณได้มากสุดก็แค่แบบ ป่วนป่วนป่วนอะ <laughs> ได้แค่นั้นนะคะความสามารถเขาทำได้แค่นั้นจริงๆเขาเทียบคุณไม่ได้เลยนะคะสิ่งที่ไพ่เล่าเรื่องบอกสำหรับ EP นี้ก็คือว่า ถ้าคุณโดนอะไรมาแบบนี้คุณผ่านได้แน่นอนสบายๆมันเป็นช่วงของการเปลี่ยนผ่านแล้วนะคะช่วงเปลี่ยนถ่ายเปลี่ยนผ่านของพลังงานนั่นแปลว่าคุณจะได้รับการเลื่อนตำแหน่งแล้วนะถ้าคุณรอการเลื่อนตำแหน่งนะคะคุณรอมานานนะคะ ถ้า ธุรกิจหน้าที่การงานของคุณติดขัด เดี๋ยวมันก็หลุดพ้นแล้วเดี๋ยวทุกอย่างก็จะกลับมาแบบผงาดเลยนะคะนั่งบนบัลลังก์อย่างสง่างามเลยนะคะพลังงานจะออกมาประมาณนี้นะคะเรามาดูกัน อะไรคือการขัดขวางคุณเนี่ยนะคะ ขัดขวางเส้นทางทางการเงินของคุณค่ะ จากคนที่อุดมสมบูรณ์หาเงินได้ง่ายหาเงินได้เยอะตอนนี้มัน มันประมาณว่าไม่เหลือเก็บอะค่ะแต่เอาตัวรอดได้ในแต่ละเดือนชิลๆแต่ไม่เหลือเก็บ นะคะ ทำให้คุณวิตกกังวล ทำให้คุณสูญเสียความมั่นใจเหมือนแกล้งคุณอะแทนที่เงินจะเข้ามาหาคุณก็เข้าไม่ได้ ลูกค้าจากที่เคยมีอยู่เยอะๆ ก็เข้ามาหาคุณไม่ได้ก็ร้านค้าก็เงียบไปเลยอะจากที่มีลูกค้าเยอะๆก็เงียบไปเลย นะคะขัดขวางทุกอย่างเลยนะคะกลัวว่าคุณจะรวยกว่านะคะมาดูคนที่ทำเนี่ยคนที่ทำร้ายคุณเนี่ยนะ เป็นใครนะคะ ว่างเนาะ <laughs> ก็ดูว่างมากเนาะ คนนี้กลัว ว่าคุณจะรวยกว่านะก็เป็นคนมีเงินอยู่คนคนหนึ่งนะมีฐานะที่ดี รวยจนลืมเห็นคุณค่าในชีวิตของคนอื่น เป็นคนที่เกิดมาแล้วมีเงินเลยอะไม่เคยได้รับความทุกข์ไม่เคยได้รับความลำบากไม่เคยขัดสนเรื่องการเงิน ก็เลยมองชีวิตของคนอื่นเป็นเรื่องสนุก นะคะเดี๋ยวเขาจะได้จนให้คุณดูนะคะตอนนี้กินบุญเก่าอยู่นะคะกลั่นแกล้งคุณนะคะ ไม่ยอมจบเลยนะอิจฉาคุณแหละนะคะ อิจฉาคุณ แต่ ทั้งที่ตัวเขาก็มีความพร้อมอยู่แล้วนะคะ นะคะคนที่เกิดมาอยู่บนกองเงินกองทอง มักจะไม่เข้าใจ คนที่หาเงินเองคนที่ เขาหาเงินหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเองเนี่ยคน คือรวยแต่ไม่มีความเมตตารวยแต่ไม่เห็นคุณค่าในชีวิตของคนอื่นมองเป็นผักเป็นปลาเป็นของเล่นน่ะนะคะนี่ชีวิตมนุษย์คนคนหนึ่งเลยนะคะอย่าทำเป็นเล่นไปวิบากกรรมย้อนสอนขึ้นมานี่แบบจะร้องขอชีวิตนะคะ มาดูแล้วเขาจะได้รับเวรกรรมอะไรไหมนะคะสิ่งที่เขาทำกับคุณ เงินเยอะเหลือเกินเนี่ย มีค่ะทุกคนไม่ใช่ว่ามันไม่มีแต่ว่ามันไม่ได้บุ้มทีเดียวอะค่ะมันค่อยๆซึมไปทีละนิดทีละหน่อย เงินจากที่มี9เหรียญก็จะเหลือ4เหรียญนั่นสมมติมีเงินอยู่ 1,000 บาทก็จะเหลือแค่400 บาท ทีนี้เขาทำให้คุณต้องยุ่งยากต้องติดขัดใช่ไหมรายได้อยู่แค่เอื้อมคุณก็คว้าไม่ได้ลูกค้าคุณก็หายคนคนนี้ก็จะได้รับกรรมนะคะ ในแง่ที่ว่าโอกาสอยู่แค่เอื้อมเขาก็คว้าไม่ได้กิจการของเขาที่เคย ค้าขายได้กำไรเยอะใช่ไหมมีชื่อเสียงมีลูกค้าเข้าเยอะจะเริ่มลดลงละลดลงเหลือเจ้าประจำเหลือเจ้าประจำนะพอจะเหลือเจ้าประจำสักพักนึงก็ จะไม่เหลือแล้วอะค่ะจะบางตาเลยอะค่ะ นะคะ นะคะจะมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับครอบครัวไหม นะคะ มีค่ะครอบครัวจะร้อนเป็นไฟเลย ทุกอย่างจะพุ่งทะยานเข้าไปหาครอบครัวเขาแบบร้อนแบบรุนแรง ร้อนมากๆนะคะทุกอย่างจะเหมือนระเบิดลงเลยมันจะค่อยๆเกิดค่ะทีแรกมันจะเกิดไป กับเรื่องงานก่อนนะคะ จากที่แบบโอ้โห ยอดขายเยอะนะยอดดีมากก็ จะบางตาไปเลยนะคะก็เหมือนกับที่เขาทำกับคุณเอาไว้นั่นแหละนะคะทำแบบไหนได้รับแบบนั้นนะคะ กฎแห่งกรรมคือกระบวนการศาลที่ยุติธรรมที่สุดนะคะไม่มียืดหยุ่นแม้แต่วินาทีเดียวนะคะ ทุกอย่างต้องเป็นไปตามนั้นเช่นนั้นเป๊ะๆนะคะเป็นกลไกของ กฎแห่งกรรมนะคะ ถ้า เราลองศึกษาธรรมะเยอะๆนั่งสมาธิแล้ว ศึกษาธรรมะเยอะๆเนี่ยค่ะ เราจะมีจิตที่เมตตาต่อคนอื่นเราจะมีจิตที่มันละเอียดอ่อนนะคะลองฝึกดูนะฝึกนั่งสมาธิให้นิ่งๆนะคะให้อยู่กับตัวเองแล้วก็ลองฟังธรรมะสักบทหนึ่งนะคะ คุณจะเกิดการเข้าใจนะความเมตตานะคะ แบบอ้อเชื่อว่าคุณมีความเมตตาอยู่แล้วนะดูหน้าไพ่ของคุณแบบ จริงๆคุณเป็นคนที่ไม่ได้มานั่งถือโทษโกรธใครไม่อยากให้ใครได้แบบ ต้องสะใจในเวรกรรมของใครก็ไม่เป็นเช่นนั้นคุณขอแค่ว่าหยุดได้ไหมอย่ามายุ่งกับฉันฉันอยากใช้ชีวิตของฉันฉันอยากอยู่ในส่วนของฉันเนี่ยพลังงานของคุณมาแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นคุณมีความเมตตาสูงอยู่แล้วถ้าเป็นคนอื่นเหรอ สาปแช่งไปค่ะยันลูกบวชหลานบวช อ่ะมาดูต่อนะคะคุณจะผ่านพ้นได้ไหม แน่นอนค่ะไพ่แห่งการเฉลิมฉลองเกิดขึ้น ไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้คุณจะมีความสุขมากเร็วๆนี้นะคะคุณจะผ่านได้มันค่อมเดือนละนะคะ มันจะค่อมเดือนนะคะสำหรับ EP เนี้ยมันจะอยู่ในระหว่าง กลางสิงหาไปถึงกลางเดือนกันยายนนะคะจะค่อมๆกันนิดนึงนะคะคาบเกี่ยวว่าไม่ได้อาจจะเกิดขึ้นในสิงหาหรือค่อมไปถึงกันยายนนะคะคุณรอดพ้นแน่นอนแล้วคุณจะได้รับข่าวดีในสิ่งที่คุณรอคอยมานานมากๆนะคะ คุณจะได้รับในสิ่งที่มันคู่ควรนะคะ ไม่มีใครทำร้ายคุณได้แล้วแหละ ขออนุญาตดูต่อ ชีวิตของคุณจะเป็นเช่นไรต่อจากนี้ คุณจะได้รับความยุติธรรมคุณจะได้รับความปลอดภัย คุณจะได้รับการเติบโตขยับขยายในหน้าที่การงานถ้าลูกค้าคุณหายเดี๋ยวลูกค้าคุณก็จะกลับมาเข้าสู่ระบบการทำงาน สู่ระบบของความมั่นคงเช่นเดิมนะคะคุณจะมีชีวิตที่มีความสุข สุขนะสุขมากๆนะคะส่วนใครที่ทำร้ายคุณ ชะตากรรมของเขานะก็จะเป็นเหมือนคุณในช่วงเวลาที่คุณยากลำบาก นะคะแต่เขาจะปวดหัวมากกว่าคุณเป็นร้อยเท่าพันเท่าเขาจะเครียดเขาจะต้องหมุนเงินหนักอย่างหนักหน่วงเลยนะคะ นะเขาจะไม่มีโอกาสได้มีความสุขอะต่อให้เขาไปถึงความสุขนะเขาก็จะโดนนะคะแล้วก็เนื้อคู่ความรักของเขาเสียเรื่องแฟนนอกใจนะคะ การแฟนเปลี่ยนไปอะไรประมาณนี้นะคะ นะเวรกรรมมันไวนะคะทุกคนมันไวมากเลยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนาะสิ่งที่คุณโดนมา ขอให้คุณฟังแล้วเป็นพลังนะคะว่าความยุติธรรมมีอยู่จริงนะคะ คุณจะโดดเด่นมากเลยนะคะ พอคุณพ้นกรรมนี้ไปได้ คุณจะเด่นมากในเรื่องของบุคลิกภาพอ่ะ บางคนลดน้ำหนักอ่ะลดเท่าไหร่ก็ไม่ลงไหมวิ่ง ขาแทบขวิด <laughs> ใช่ไหมวิ่งขาลากอ่ะยิ่งกว่านักกีฬาอีกออกวิ่งอ่ะนะคะ คุมแล้วคุมอีกไม่ลงสักขีดหนึ่ง <laughs> นะคะเดี๋ยวรอสักช่วงหนึ่งก็ได้นะคะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของร่างกายของคุณอาจจะลงฮวบไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะมี <laughs> ไม่เชิงปาฏิหาริย์หรอกร่างกายก็ต้องเป็นวิทยาศาสตร์นะในเรื่องของการออกกำลังกายการควบคุมยังไม่เห็นผลตอนนี้แต่ใช่ว่ามันจะไม่เห็นผลไปตลอดนะคะเขาก็บอกว่าเน้นการพักผ่อนเยอะๆอย่าเครียดเน้นสบายๆทำไปเรื่อยๆทำได้เท่าไหนเท่านั้นนะคะเดี๋ยวมันก็ผอมของมันเองอะไรเงี้ยนะคะ นะคะ ก็ชีวิตของคุณก็จะได้คู่นะคะ จะได้คู่จะมีคนมาช่วยหานะคะสร้างรายได้ นะคะ จะได้ผ่อนคลายนะคะไปเที่ยวไปพักผ่อนไปเที่ยวเกาะนะคะไปเที่ยวทะเลนะ สิ่งที่คุณโดนมาพออะไรที่มันแตกสลายไปแล้วมันอาจจะเกิดการก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาใหม่ หลายๆคนก็ครอบครัวแตกใช่ไหมก็จะได้กลับมาเป็นครอบครัวที่มั่นคงที่ปลอดภัยนะคะคุณดูทหารถือปืนนะคะปลอดภัยไหม การคุ้มครองอ่ะแนวหน้านะคะ หรือถ้าคุณเป็นคนโสดนะแล้วหัวใจคุณแตกสลายไปกับความสัมพันธ์ที่ไม่ดี คุณจะได้เจอเนื้อคู่ของคุณนะคะ คนที่จะทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยนะคะคนนี้ถือปืนแบบคอยคุ้มครองคุณคอยดูแลคุณนะคะ คนคนนี้เป็นคนดีมากนะถูกส่งมาเป็นเนื้อคู่ของคุณและเป็นความสัมพันธ์ที่เขาจะจริงจังและกระตือรือร้นกับคุณมากๆเลยนะคะ โอ้มันเป็นพลังงานที่ดีมากนะคะ มาดูมีคนแอบชอบคุณอยู่นะในเนี้ยนะคะมีคนแอบสนใจคุณอยู่แอบปลื้มคุณอยู่นะคะ ขออนุญาตดูนะว่าเป็นใครนะคะ โอ้ยดูท่านั่งสิ <laughs> ดูท่านั่งนะคะ ส่องมากเลยอะค่ะ ส่องดูคุณมากเลย ชอบคุณมาก ชื่นชมคุณมาก การวางตัวที่น่ารักค่ะนะคะ ชอบในความเป็นคนจิตใจดีของคุณ ชอบในความที่คุณเป็นคนรู้จักทำมาหากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเองเนี่ย เขามองคุณเป็นคนเก่ง ดูมีหลักการ ดูมีเหตุผล มีความเป็นผู้นำ หรือมีคนที่มีความเข้มแข็งนะคะ ดีมากเลย ต่อจากนี้นะคะ สวรรค์นำทางนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทางคุณให้ได้พบเจอกับความสุขสงบในชีวิต แต่ว่าจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ มันจะมีสิ่งดีๆ ดั่งแก้วสารพัดนึกเลยเข้ามานะคะ มากมายนะคะ เป็นกำลังใจให้นะ ทุกสิ่งทุกอย่างยอดเยี่ยมนะคะ มาดูว่าบทสรุปไพ่อยากบอกอะไร ก็อย่าไปคิดมากกับคนที่ทำร้ายลับหลังคุณ อย่าไปอ่อนไหวกับเขามากเกินไป จงหันกลับมาโฟกัสที่ชีวิตของคุณเอง คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ทางคำพูดนะคะ อย่าเผลอไปสาปแช่งใคร เพราะว่าวาจาคุณศักดิ์สิทธิ์มาก อย่าแช่งนะ เดี๋ยวมันเข้าตัวเองนะคะ เขาบอกว่าคุณจะมีพลังอ่ะ คุณจะยิ่งใหญ่ แล้วก็อาจจะได้มีข่าวดีในเรื่องของทรัพย์สิน ทรัพย์สมบัติการเงินเงินทองนะคะ สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้น ของไม่ดีก็มาลายหายไปนะคะ เนี่ยชีวิตของคุณจะสว่างไสว คนที่คิดไม่ดีกับคุณจะแพ้ภัยตัวเองนะ คนพวกนั้นแบบจะเริ่มป่วย จะเริ่มติดขัดนะคะ การเงินจะเริ่มมีปัญหา หมุนเงินยากเนี่ย ทุกอย่างมันจะค่อยเกิดนะ เหมือนน้ำซึมบ่อทรายนะ จะซึมไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ จนเป็นระดับที่หนักรุนแรงขึ้นนะคะ เป็นเรื่องของกฎแห่งกรรมนะคะ ส่วนของคุณก็เหนื่อยมาเยอะแล้วนะคะ สู้มาเยอะแล้ว สมควรที่คุณจะได้รับชีวิตที่มันมีความสุขสักทีหนึ่งนะคะ นะ ก็เป็นกำลังใจนะคะ ทุกคนค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณในการติดตามนะคะ สนับสนุนนะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวหรือสมัครเรียนดูดวงนะคะ ทักไลน์ที่อยู่หน้าจอตรงนี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณมาก เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ